ตัวดำล้วนอ่ะ ชื่อมอมแมม
ตัวหมากระดักเหรอ
ใช่
ไม่กล้าลง
นี่
โอ้ ก็มากระดา
ตัวปากดำๆน่ะ
ไปนะ
กำลังสิเมือนี่แล้วนี่
กำลังไปจำปาดงคือกัน
บ่
คือสิไปไหว้ปู่ปาริจิตแหม
โอ้ นางตะบัน โอ้ ลาบแซ่บว่ะ ไม่การเลย
พ่อโคเนี่ย พ่อโค พ่อโค สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องวิวกกอกนะคะ ก็เมื่อวานนะคะ เราได้บุกไปที่จำปาดงเนาะ ก็คือน้องแพรวกับช่างโค้กนะคะ มารับที่บ้านเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก แล้วเมื่อวานเราได้มีโอกาสไปไหว้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ แล้วซึ่งเป็นวันสำคัญนะคะ วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 นะคะ เมื่อวานจะเป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์นะคะ เราสามารถขอพรนะคะ ขอโชคขอลาภ แล้วก็ขอการของานนะคะ ซึ่งเราก็ไปถูกวันจริงๆนะคะ ที่จริงอ่ะไม่รู้นะคะ ว่าวันที่ 2 กุมภาคือวันอะไร แต่ว่าป้านะคะ ได้บอกว่า คือมาถึงมือแท้นะคะ ทำไมมาถูกวันจังเลย เพราะว่าวันเนี้ยเป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์นะ ขอพรกับองค์ปู่ก็จะได้โชคลาภเยอะๆนะคะ ก็จะขอเป็นเรื่องการงานนะคะ เรื่องธุรกิจของเราเองค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะ หนูกับแอดเต๋อ แล้วก็แอดแนนนะคะ กับไอ้แพรวนะคะ ทุกคน มี plan ว่าเราจะทำโปรเจกต์หนึ่งค่ะทุกคน ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นโปรเจกต์ของพวกเราเองนะคะ สาวๆ สามท่านนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงกระบวนการทดลองนะคะ ทดลองแล้วก็กำลังพัฒนานะคะ ในตัวสินค้าเนาะ ก็ฝากพี่ๆ FC นะคะ ติดตามแล้วก็ช่วยซัพพอร์ตหนูกับแอดเต๋อด้วยนะคะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคน คือช่วงพักยางนี้เราจะไปอยู่กับคุณป้านะคะ 3 เดือนค่ะทุกคน เราจะไปอยู่ที่นู่น ไปกวนประสาท <laughs> ไปกวนประสาท สว นะคะ ทุกคนก็รอฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปของเมื่อวานกันเลยค่ะ ตัวดำล้วนอ่ะ ชื่อมอมแมม หมาห้าตัวคุณเด้ เออ เออ แพรว เดี๋ยวโทรหาน้องชาย ให้น้องชายไปต้อนรับก่อนแป๊บนึง
จ้าจ้า
โอเค โอเค
ใครโทรมา
แพรว มันโทรมา มันบุกหาถึงบ้าน มันอยู่บ้านตอนนี้ <laughs> อยู่หน้าบ้าน
ที่ตามอยู่บ่
แล้วมาหาถึงบ้าน
ฮะ
แล้วก็นอน แล้วก็จอดรออยู่หน้าบ้าน เออ ก็จริงจังอยู่ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวซื้อของแล้วก็กลับไปหาน้องแพรวกับช่างโค้กนะ งานปั้นเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กลัวหมากัดดักเหรอ ใช่ ไม่กล้าลง นี่
โอ้ กลัวหมากัดดัก
ตัวปากดำๆ น่ะ
เห่าป่ะ มันเห่า
มันเห่า
<laughs>
สวบขา
ไป เข้าไปนั่งดีข้างในป่ะ หรือว่าเราไปต่อเชียว ฮะ
ไป ขึ้นรถ
ว้าย
สวัสดีจ้า
รถใครไม่รู้ รถใครไม่รู้
รถใครไม่รู้ รถหรูมาแล้ว นู่นนู่น คนพามา พามาหาป้า เพิ่นว่า พามาหาป้าแหน่ เพิ่นว่า
จ้า
<laughs> พามาหาป้าแหน่ ฮะ ไป อันจักไปเลาะเลาะแหละแหละ ไปเลาะเลาะแหละแหละ แม่น
จ้า มองจะไปนะ นี่มาถึงนี่เลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้กล้องท้าแอน
บอกจะไปนามาถึงนี่
เราจำเธอไม่จะรอข้างไหน
ไปหน้าก่อนหนูปะ
ฮะ
ไปหน้า
กำลังสิเมือนี่แล้วนี่
กำลังไปจำปาดงคือกัน
บ่
รู้สิไปไหว้ปู่ปาริจิตแหม
หน้าคือกลม เดี๋ยว เดี๋ยว หน้าคือกลม
เอ้า อย่า อย่า
เอ้า หน้ากลมมีได หน้ากลมน่ะสวยขึ้น สงสัยมันมีอยู่ก็กินอะสมือนี่นะ เงินกันแล้ว รถกันคันใหญ่เก่า
มันกินแซ่บ
ๆ ไม่มาสอดหอดพี่ซะนะ
เอามาหับ เอ้ย เอ้ย วิวไปนำ
อ๋อ อันนี้ก็ไปสอดเฮือนพุ่น ถ้ายังไม่ได้เคยไปเฮือนเขา ไอ้นี่ไปสอดแล้ว
ป้า ค่อยพาพอไปหาเพื่อนสมัยดึกดำบรรพ์
เดี๋ยว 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 สมัยดึกดำบรรพ์นั่นสมัยอันฟลินสโตนบ่
พาเราไปหาหมู่แล้วพอดีมันอยู่อันสารคามพอดีก็เลยได้แวะหา แม่น
แล้ว
ได้แล้ว
พามาหา
อายุส่ำนี้เก่งเนี่ยนี่
แม่น
สุดยอด
เฮายังไม่ได้ไปเลยอยู่เฮานะ
เออ เลาะดิน
เลาะดินอยู่
เอาไปเที่ยวงานทาสเหรอ
หนูบ่ได้ไปเที่ยวงานทาส หนูสิไปไหว้ปู่ปาริจิต หนูสิไปของาน
บ่ พี่ป้ากัน เอ้ย ถ่ายสามโต
ไปของานน้ำป่าเลย
คือถ่ายสามโต เอาทีหนึ่งนะเฮาเนาะ
อุ้ย
ป่าดีเลขว่า
โอ้ ถูกเลย เดือนแห่งความรัก
โอ้ย
บอกไปหาลุง ลุงเหรอ ลุง ถืกเลขได้วะ จักใบละเฮ้ย คนว่า
หมาน หมาน
หมาน
หมาน หมาน
อันนี้หุ่นดีขึ้นเลย
อุ้ย
จอยลงว่ะ
ค่อยนะโอ้ย
ว่าผ้าดำหน้าไปหาพี่ปรากฏอยู่
จอยซ้ำ นี่มีป้าคนเดียวที่ทักเราว่าผอม นอกนั้นทักเราว่าอ้วน
จอย เริ่มจอย กำลังลบกว่านี้อยู่
ทำไมทุกคนทักหนูว่าอ้วน
มันมีหรอ
บ่มี
บ่มี
เขามีแล้วก็มาเงินก็มีรถก็มี
มีหลาย มีหนูหลาย
มีหนี้หลายเนาะ
โอ้อันนั้นก็มี
แต่มีหนี้แล้วมันยังดู
แล้วก็มาขอเงิน
ป้าให้มีหลาย ป้าให้มีหลาย ใช่มีผัว ไปไอ้คนดีบอก
ไปจริง
กำลังไป
นั่งไป เดี๋ยวเราเดินทางไปจำปาดงกันนะคะทุกคน
เขาพอแล้วไม่ได้
มาแล้วครับ ด่วนกลางดึก
เฮ้ยด่วนกลางดึกมาสัน
ตาหนาขาวเปล่ารอก
เอา
บอบอลมันแสงแฟลชคือตอนนี้เรามาถึงที่หลังป้านะครับ เราคิดว่าเราก็ไวพอสมควรแล้วนะครับ
แต่ว่าป้าไวกว่า
ใช่
เรียกอะไรล่ะเราเรียกเรากลัวหมาแล้วเข้าไปไม่ได้แล้ว
น้อง
น้องหมา
น้องน่าจะเป็นมิตรอยู่นะเพราะว่าห่างกระดิกอยู่
หมายถึงเราดิมิต
มีสายชีพ
เราใช่ไหม
มิจฉาชีพ
เดี๋ยวรอป้าลงมา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังสัพพิธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
ไม่จบอนุบาลมาบ้าง
อยู่ว่า เสียบก็ว่าอยากลง
พักยังก็เรียกพักขนาดบ่ บุหลวกขนาดนี่บ่โอ้หลวกขนาดมันพักปังเรียวเบิ่ง
นี่กินหอมนี่ปากเหม็นนะ
โอ้นางสะบันโอ้หลับเสียบว่ะ นี่การเว้ย
พ่อครัว
พ่อโคเนี่ย พ่อโค พ่อโค
พ่อโคประจำ
อยู่เฮือนก็เอ็ดข้าวให้หมู่เมียกิน เออ หมู่ก็นั่งไฟ
แล้วจะปาจังได้ มีใครกับเขา
เออ จบป่านนี้ โอ้ยหนาว ขนคิงลุก
ลืม อันนี้กินได้อยู่ปะ
เพื่อยาง 3 เดือนบ่ 3 เดือนมารับจอบถ่ายคลิปเหมือนกันไหมยัง
นั่น เออ มา
มาไหม มา
มาสิ มาเลย
สิมากวนนะจ๊ะ
มากวนช่างแล้ว เออ หางานให้นางรั่วๆ เนาะ
เป็นหมู่กันเนาะ มีหมู่
เออ มา มา มารับจอบนำเดียวค่ะ มา กูกับมึงสอง คนละสอง เอาบ่ เอา 3 เดือน
คนเดียวแหละ
ป้า กันสามสอง
เออ สองหนึ่งสองสามหรือ
สองหนึ่งไทยกับโอมนะ เป็นทุนการศึกษาให้โอมนะ เขาเป็นที่โอมเลย
โอ้
พอดีสามสองดันซอยเดียว มากวนสัง หางานให้สัง
ป้ามีนางรำประจำ
พอดีเลยคอนเทนต์
หน้าไป
พอดีเลยคอนเทนต์ พอดีเลยคอนเทนต์
ยังได้สิไป
มากันลั่นกัน
เออ สิมาลำเนาะ มารับจอบ
รับจอบ รับจอบ
ลำสิเป็นกะลำ
มานี่นะ ป้าจะไม่มีเงียบนะ มีแต่ปวดหัว มีแต่ส่งไบโพล่า
ไบโพล่า เสียงอะไร
น่าจะว่าบ้านนอกดาวน์นะ โคกได้เลยป้า สี่หลังรับจบ เดี๋ยวค่อยเป็นลูกมือ
บ้านพี่ยูโร
เออ สี่หลัง
บ้านสนิท บ้านพี่เรวดี
เจอจะไปอยู่เป็นปีเป็นบอก
เฮ้ย เป็นปีก็อยู่เนาะ ติดแล้วก็มีเมื่อเลย
ถ้าเจ้าอยู่ต่างประเทศผมได้หรอ
เอ็ดต่อไปอีเลยเลย
เอ็ดต่อไปได้เลย
ในงานเนาะแพ้ว เอาอย่างนี้ บ้านเราสั่งหลังไม่ใช่หลังที่จังบ้านนั่น บ้านแบบเฮ็ดแบบใกล้ๆ หน้าเนาะ ที่เฮ็ดเป็นกระท่อมหน่อยๆ นะ
อ๋อ
อ๋อ บ้านนอก
ช่วงนั้น ช่วงนั้น
บ้านสวน
คือจังเธออันพูดนะ
เออ บ้านสวนแหละ
ไม่หลังใหญ่ได้ หลังแบบพื้นที่หนึ่งงานเนาะ เม็ดว่าเขาเอา
หนึ่งงาน
ของลูกเต้านั่นบอก
ว่าใหญ่หนึ่งงาน
หนึ่งงานบ่ใหญ่เลย
หนึ่งงานไม่ใหญ่
สิบ่ได้เฮือนหลังหนึ่งบุติปา
มันมีรูปมาให้เบิ่ง
เอาละมาหมดเลย นี่ข่าวดีไหม ข่าวนำมาหมดเลยค่ะนะ
เอา
นั่นนะคะ โทรหากันแล้ว
เออ เดี๋ยวสิบอก
อันไปแวะรับเนื้อ
เอา ก็มีรถอยู่เนาะ คนละคัน
กันเที่ยวทุกวันจันทร์วันศุกร์ กันเที่ยวอยู่ทุกวันจันทร์วันศุกร์ค่ะพี่
เออ เดี๋ยวก็มากับป้าก็ได้ตัว
เดี๋ยวไปดำปรากฏนะ
ว่าได้เลย
นี่วันพระ มื้อนี้วันพระจะสิบอกค่ะ สมบัติอะไร
ไบโพล่า ไบโพล่าทั้งนั้น
เอาดีแล้ว มื้อนี้วันพระ
เออ เออ เนี่ย ค่อยลืม ค่อยลืม
กูหายเมื่อรักกิเล็กกูอยู่นี่ก็ได้ พอแห้งแล้ว เห็นตกมาแต่ว่านี่ มันนี่อ้อมเสียคักว่ะ
ป้ามีได้กินซ้ำ
อ่านกินอยู่ได้
หมอประดาอ้อมแซ่บเด้อว่ะ เต็มหม้อบ่ได้กินเล็กมันหน่อยๆนะ
กินอะไรเนี่ย
มันห่อไปเอาไปกินมื้อนึงเอาอีหลี
มันเลยมีบูดแบบ
หม้อใหญ่บ่ได้อันกินเล็กต้มไว้นะแม่มันหน่อยๆได้ เฮากับหมูสับเข้าไปในเตา
กินยังไงวะ
กินผู้เดียวก็จะมีเสียง
กินไปเลยเหรอวะ
ฉันไม่กินอะไรนู้น
เอาเหรอลายมือละมึงงง แ
พลวไม่กินหรอ
กินไปสะบัน
กินกิน
ย่านอ้วน
กินก่อน อุ้ย ป้าอย่าเพิ่งทาน
ไปดูมันอ้วน
นะ
ถ้าถ่วงมันอ้วน
ไม่กินข้าวเลย
กินได้หลด
กินอีกค่ะ
ก็กินได้รถเร็ว
เอาจริงจังนะ หนึ่งสองสามจริงจังเลยนี่
เออ
เออทางไหนก็
รับจับส่วงสุปิดนายางมาแม่
3 เดือน
พ่อยาขอบิวคอยค่ะ
มีเวลดอ
มีเบลดอ
บังคับ
ห้องว่างกับแพะ ก็จะยางกับเมื่อแหละ
เปิดนายาง
คืออยู่เป็นหมู่กันพอดีอ่ะ
ก็เลยแบบเปิดนายางนะ มีทุน่าผู้ผู้ชายมีทุน่า3 เดือนพอดีมาอยู่กันเสียเฮฮา
ยังไงไม่ใช่แอนนี่ ถ้าได้เบิ่งซีรีส์เบิ่งซีรีส์อยู่
แม่ก็มา
ค่อยให้เอาคลิปเบิ่งซีรีส์ไอแอนโหลดซีรีส์มาให้ว้าเสียงานเสียการเบิ่งกัน
ได้หมู่แล้วเลย
พอดีมาเบิ่งซีรีส์ทำเดียวเรา
โอ้
นี่เนี่ยมาหามาเขากันดังเมืองซีเรียนเดียว
เอาแม่ดาคือมีกินข้าว
เอาน้ำเสือเหลือง
เอามาติ้วมือผม
ผักติ้วแล้วก็พักเลยวะผักตูมซ่าอู้
คุณถ้าคุณเนี่ยไม่มีพักนะไปเถอะ
คนมาพัก
เอายุมแม่ก็ได้
ป้านี่บอกว่าด่า
เออ
วิวผักตุ่มมาเลยหอม
ยุมแม่ยุมไปเถอะป้านะ
หอมหอมผักตูไปเลยนะ
อุ่มซ่าอู้ผักติ้ว
ซื้อซาอุ
ลาบกับแซ่บว่าเตยให้เขาแซ่บ
เดี๋ยวป้ายอมกิน
พอดีได้พอโค
เอาอีหลี ไม่หิวเขาอ่ะ
เอาหิวข้าวกันละ
เอาใครมา
เมื่อ
การ
ลาบแกงขี้เหล็กไป แกงขี้เหล็ก
ไปกินแล้ว
กูตาว่า
พี่เลือกก็กินเนาะ
เห็นเขาต้มแต่หมู่บ้านนี่ตั้งแต่การมาห้ามประดาออมเด้อว่ะ
มากินข้าวแล้วค่ะ
อ่ะแค่หยุดพอดี
ไม่เอาเลย
แม่ดาแค่หยุดพอดี โกบวกพอดี คือยิ้มเปยๆไป
เฮ้ยเรารักกินกันเอาไปกินเล็กมาแล้ว
แต่กูตาแบบประดาบ่ต้องตามมันมุนเด้อไปไปใบยังแซ่บ
ข้าวท้องไปแล้ว
หมอบอกไง
มาแม่มากินใช่ไหม
เอาไหมมากินข้าวก่อน แล้วกินข้าวทางนึก
มันเด็กมะม่วงเลย
เจ้าเนาะ
โอ้หน่วยใหญ่
กินรวม3 ถุง สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องวิวกกอกมาโดยตลอด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวและก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ